ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันพุธเนาะครับเนาะวันพุธที่ 24 พฤษภาคม 2566 นะครับ พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่อกับพ่อแหล่เนาะครับเนาะพ่อแหล่คนนอนนา ครับวันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม 66 เนาะครับเนาะลาวพัฒนาออก 2 4 5 4 8 7ครับเลขล่างก็ออก 54 นะครับเนาะ ครับ เลขพ่อแหล่ นี่ครับวันจันทร์ที่ 22 ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาพ่อแหล่คนนอนนา ครับบนล่างวิ่งลูด 4 กับ 1 เน้นที่ 4กับมาหา 4 เนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าเลขจับคู่ พ่อแหล่จับบ่ถูกจับบ่เข่านะครับเนาะแต่ว่าเลขวิ่งเลขลูด ก็ถือว่าเข่านะครับเนาะ ครับเอามือนี้พ่อแต้มพามาตามต่อ นะครับ พ่อแหล่คนนอนนานะครับ วันพุธนะครับเนาะ พุธที่ 24 พค 66ครับชัดเจนบ่ครับ ลาวพัฒนา พ่อแหล่ พ่อแหล่นอนนา ครับ พ่อแหล่คนนอนนาคนนอนนาครับเนาะ ครับคือเก่านะครับเนาะ มาบนล่างคือเก่านะครับ บนล่างวิ่งลูด วิ่งลูดนะครับเนาะ เดี๋ยวเตรียมเบิ่งก่อน ในโทรศัพท์ก่อน พ่อแหล่ให้มาวิ่งลูด 9 กับ 8นะครับ 9 กับ 8 9 กับ 8เน้นที่ 8นะครับ งวดที่ผ่านมาก็เน้น 4กับเขานะครับเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าซื่อๆ งวดนี้เน้นที่ 8จับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่ 81 80 87นะครับ หลัก 9 91 90 98นะครับ 6 หางนะครับ มาในส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะ พ่อแหล่เพิ่นเน้นให้นะครับ เน้นที่ 80ครับ 80 87ครับเน้นสองหางนี่เนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะ FC เนาะ ครับลาวพัฒนาพ่อแหล่ คนนอนนานะครับ นี่ครับ ลาวพัฒนาพ่อแหล่นะครับเนาะวิ่งบนล่าง9 9กับ8เน้นที่8นะครับ จับคู่81 80 87 90 91 98ครับเน้นที่80 87นะครับเนาะเหลือ81อีกตัวหนึ่งกับ98นะครับก็ถือว่าเลขบ่หลายหางเนาะครับเนาะ ครับสายวิ่งสายดูดก็ที่ส่งมันกันอยู่ ครับงวดที่ผ่านมาก็ให้มา วิ่งดูด4 4กับมาล่างเนาะครับเนาะก็ถือว่าเข้า ครับเอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อแหล่คนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน งวดวันพุธที่24พฤษภาคม66เนาะครับเนาะ กับลาวพัฒนาพ่อแหล่คนนอนนา เอานอนนาซื่อๆกับพ่อเนาะ FC <laughs> ครับบนล่างวิ่งรูด9กับ8เน้นที่8นะครับ จับคู่ 81 80 87 91 90 98ครับเน้น 80 87เอามักชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขออวยพรให้มันเข้าเดินต่อนะครับเนาะ FC จะได้โศกๆมันๆถูกหวยรวยเงินกัน กับลาวพัฒนาพ่อแหล่คนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ FC กดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับติดตามเสาะแสวงหาตัวเลขแนวทาง ครับลาวพัฒนามาฝากพี่ฝากน้อง เนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงาน ก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภเนาะครับ FC เนาะ ครับแต้มขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆครับให้ถูกหวยรวยเงินกัน กับลาวพัฒนา พ่อแหล่เนาะครับเนาะพ่อแหล่คนนอนนา ครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม